หลุนมันหัวใหญ่เขาวะ เรียนมา กลหลุมเหลือกปั้นสางพี่น้อง ลุ่นลุ่นลุ่น โอ้ยดากฮักได้ สอดากดีแล้วติ ตาแนมหัวมันได้แต่ว่ากล่องบ่ไปนำ <laughs> ตาก็เห็นอยู่ กล่องบ่เห็นเนาะ พี่น้องเอาขึ้นยังสูงแต่กล่องมันบ่ถึง เอ้ย ตัวนั้นจะหัวที่เรือน
สองตัวนั้นกลนบ้านแล้ว
อาลาดคือเก่าพี่น้องเอ้ยใส่ <laughs> อันยับกล่องหาหัวมันไหมพี่น้อง เอา คูณหลุนหัวไหม เป็นหัวดีเนาะวังนี้เนาะ ไปหอยโขงพันโขงวนมามองเก่า ว้าย ซับถือเลยได้นั่น เสียงดังจ้วะวันหนึ่ง เอ้ยมาลุ้นเด้อพี่น้อง มาลุ้นหัวมันใหญ่น้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า สองมาพร้อมกันสองหลุดไปยัง โอ้ขาวอาลาดตัวนี้ เอา ไปอีกหนึ่งหัว คุ้มนี่สามหัวจ้ะพี่น้อง นี่แต่บักยาว ขาวอาดลาดพี่น้อง นี่คือขาวๆอยู่นะ
ตัวนี้หัวหนึ่ง หัวลูกลูก
โอ้ยกิ่งควยรวยลงละ ตกคุมลุมตกคุมบยานเขาว่าตัวนี้ ปาดขาวอวบ เอาลุมต่อพี่น้องย่างหลายขางอยู่ โอ้ย คือดินอวบๆไปแต่เหงาแต่ก้นลงเลิกๆจังหน่อย
กดลงเลยเนาะ
ปาดขุมนี่พี่น้อง โอ้ย ลังเทือกะ ขออภัยเด้อ ตาแนมหัวมันอยู่แต่กล่องมันบ่ไปนำ <laughs> กล่องมันบ่ไปนำก็มีลังเทือ คุดทางไต่ยันฮัก สอดไต่ บักไต่ก่อน มันเป็นยังหลุ่นกว่าเขาพี่น้อง ปาด ว่าสิได้ก็บ่ยากเด้เนาะ เอาหักหรือเปล่าล่ะ เฮ้ยถอดออกมาเบิ่งน่ะ ไปโอ้ยพี่น้องจ้ะ อาดลาด ลุ้นต่อ มันเป็นสิย่างลายติงอยู่ติ แต่ว่ามันอยู่น้ำกันสองเกลือพี่น้องคุ้มนี่ มาลุ้นว่าที่เหลือสิมีหัวบ่ เห็นบ่ มีติงออกไปบ่ ก็บ่เห็น มีไหม มีหรือเปล่า ติงถึง เออ มีบ่
บ่มีดอก
หมดแล้วแม่นบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว เหลือติ่งหนึ่งแม่นบ่
เพราะว่าตัวนั้น
เหลือหนึ่งติ่ง ลุ้นดูว่ามันจะเป็นหัวไหม โอ้ย ลุ้นเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ดินขุดม่วนหายพี่น้องเอ้ย คัน
เครือพอมันเป็นหัวว่ะ
ดินขุดม่วนอัวอัว มันลงของมั่ง ลงของบางทีมันสิเป็นหัวหน่อยกับหัวใหญ่เหี่ยงกัน ซับหัว บ่เอาหัวหน่อยระวังหัวใหญ่หามันมี ป้องกันไว้ก่อน เด้คู่กันนั่นเด่น
แม่น
เด้ แนมเห็นแม่น
แม่น แม่นบ่
เออ มันหล่อ แนมเห็นอยู่นั่น
มันหล่อเฮา
หัวหน่อยมันสิบิดตอง แม่กับลูก มาลุ้นจ้ะพี่น้อง เป็นตาหัวใหญ่บ่นี่ กลลงมาอย่างเลิก เพื่อมันยาว <laughs> เพื่อไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอาขึ้นมาลุ้นซอยกัน ขึ้นมาแล้วสิซ้ำใดก็บ่รู้เด้อ เอ้ย ไป ไปก็ยังบ่เห็นซูมกล้อง จุ๊บ เอาเต็มมันนะ เด็ไปใส่ ไป <laughs> เด็ <laughs> นี่ แต่มันบอกให้ซูม สอนวิธีอุ้ยคืองัดแม่เอ้ย หักอัวหันก็พยาง บัดหาหัวละ5 กิโลโอ้ <laughs> หาขีดสิไปหูติ <laughs> โอ้ยังไงก็จะหากิโล
5 กิโล
โอ้พิษพี่น้อง โอ้พิษเด้อพี่น้อง หาขีดกับว่าหากิโลมันบ่พิษโอ้ยขาวจุนพูนออกมาจ้ะ เอาบัง กล่องก่อย
จริง
เดี๋ยวกับคนซูมกล่อง จุ๊บเขาเห็นแบบไรจุ๊บ นี่พี่น้องเอาเอ้ยนอนยาวอุลุด
ลงคลอง
อุ้ยของซื่อๆตียืน ห่วย
ลงคลอง
ว่าแม่นเบิดแล้ว
ลงคลอง
นี่หัวหน่อยเพิ่น นี่หัวใหญ่เพิ่น เอารุ่นตัวพี่น้อง พักแค่น้อยกันกล่อง จริงนี่ว่าแม่นมันสีละติ
หลายแล้ว
นั่นวะ จริงเดียวแม่พี่น้อง ป๊าดเงาไปอาดลาดอาดลาดไปลงหัวไปเรื่อยๆ มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง โอ้ยคิดลองสู้มีบ้าง จุ๊บ ใส่ ไอ้ยะไอ้ยะ นี่ เอานี่ ซูมมึง ซูมให้พี่ๆน้องๆเบิ่งหัวมันพี่น้องจ้า เห็นหัวบ่พี่น้องเห็นหัวบ่
ลูกเพิ่นก็เลี้ยงบ่
<laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นหัวบ่
แต่สิเอาออกยากอยู่เพราะว่ามันขาหักหลาย
สต่อไปก็ได้สั่น มาลุ่นพี่น้องมาลุ่นกำลังแต่สิออกมา กำลังจะออกมาแล้ว โอ้คือเหงากว่าผู้หัวแม่นบ่
อะไรกันละยาย
พี่น้องเนี่ย เบิ่ง ถากเอาเบิ่งหัวเหลือน <laughs> หัวเหลือนนะ หัวเหลือนขาวจนพร
โอ้ย
ทางงับเข้าไปเรื่อยๆยิงนี่มันยาวไปพอหากอไผ่ เอาอีกแล้วพี่น้องลงคูอีกแล้วพี่น้อง ดีว่าบ่เอาหัวเหนียวออกมาแล้วจับหัวน่ะ ยังดีอยู่
มันเข้าไปในก่อนนั่นเด้
ลุ้นอีกแล้วพี่น้องว้ายขาดเจ้าวาวออกมาพี่น้อง
เอาไปซับมันแต่ที่แรกเด้
เกยตามกล่อง
ไปซับมันแต่ที่แรก ไปจะไปหัวมัน
โมโหว่ามันสอนกันอยู่ซะแล้วเนาะ
บ่
มันของครูนะแม่นตินะ
กำลัง ว่าสิ
เฮ้ยไปขอเอาอีกละจุก
บ่กะมองอันนี้มันน่ะล่ะยาย
โดนบ้างพี่น้อง ต้นนั้นทางนั้นโอ้มันลงสุดถ่ายพอดีเบิดแล้ว
ของกู
พี่น้องมองพระโอน สุดพอดีบ่
กำลังเคี่ยวซื้อมันหัก ไปจิกเอามันก็เลยอัน
มันสุดมันหมดแล้วยัง
จักแล้วทำมึงก่อนว่า
บ่
โอ้อันไหนมันแทงเขาไปเลยอ่ะ
กิน ทาง เบิ่งพี่น้อง จ้ะ มันสองเทื่อ มันลงของหลายซะแล้ว
เออ
โอ้ไปนอนนอ
อยู่หมองเก่าอะ
น้องพี่น้อง สองเขือมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เบิ่งหัวมัน คักบ่พี่น้อง